สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ 29 เมษายน พศ 2566 ค่ะแม่หมูกับสภาพพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะงวดวันที่ 2พฤษภาคม พศ 2566 ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของปู่กับเขาเนาะค่ะ ปู่ให้1771 เนาะค่ะงวดนี้ก็มาให้ปู่ย้ำให้โค้งสุดท้ายเนาะค่ะว่า ปูจะได้แนวทางให้เป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
คูบหลายตัวแต่ว่าปูก็ให้ต้องงวดเลยเด้ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้มาโค้งสุดท้ายไม่ให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้นะครับนะปูจะย้ำตัวเกาบอหรือมีตัวเพิ่มอ่าอันนี้ของงวดที่แล้วปูให้ต้องงวดต้องงวดปูให้มากกับมีซ้ำนี่เด้ท่านผู้ชมนะครับ ที่ปูให้ก็มีแค่นี้พี่น้องนี่ครับ ชุดต่องวดนี่ครับงวดวันที่สองเอาเอางวดวันที่หนึ่งไอ้งวดของงวดก้อนกับงวดนี้ใส่เบิ่งน้ำกัน นี่ครับ เป็นไงปูฝันดีเพิ่มบอหรือ หรือจังไดครับ จะให้ปูเขียนเน้นให้พี่น้อง ขันน้ำมนต์นี่ได้มีบอปูงวดนี้
มันในบ้านนี่มี
เอาบ่ได้เฮ็ดบ่ปู
โอ้ค่ะ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดอยู่แต่มันบ่เห็นแหม
บ่เห็นบ่เห็นเป็นตัวที่ปูอืม
วันนี้เป็นจังไดเจ้าค่ะ ฟันดีบ่หรือว่าจังไดเจ้าค่ะปู
อืม ใกล้เลยเด้ครับมื้อนี้30แล้ว ที่จริงนี่เป็นมื้ออื่น แต่ว่าเป็นมื้อวันที่สองนะปูสองพฤษภา
เออ แต่ว่าเมื่อคืน
ครับ
เมื่อคืนฝันเห็นจานอีทอยู่เดะเมื่อคืน
อืม
แต่ฝันเห็นจานอีทมันก็สิจะเห็น
จาน ปูอีทนี่บ่ครับผม
นี่ล่ะจานอีทนี่ล่ะ
จานอีทไอ้นี่บ่ครับอืม
เออ
อืม
ครับ
ก็สิอืมก็สิแม่นให้ก็สิให้นี่แหล้วซ้ำตัวเก่านี่ล่ะนี่ 72นี่ล่ะ
ครับ เจ็ดสอง
กับอันกับอันเอ่อตัวหนึ่งเอาอีกจักตัวแหน่
อ่าเอาจังให้ปูจังไหนเนี่ยมาได้ใส่อีกตัวหนึ่งนี่ปู
ค่ะ จังไดค่ะปู
ฝันว่าอั่นก็จะมันฝันเห็นแต่น้ำแหมมันจะว่าก็เรียกว่ามันเก้ามันสิบ่หมุนลงมาเป็น16บ่จะว่ามัน
ครับ
อืมค่ะ
อืมเอ้าปูเลขสิบหกนี่จังไหนเลขสิบหกนี่บ่ค่อยเลขสิบหกนี่บ่ค่อยได้ยินดีจังไหนที่จะมักสิบหก
โอ้คันฝันเห็นน้ำนี่ถ้าเป็นโนมนี่มันเป็นหกเดะในลัทธิเดะ
น้ำ อืม
ค่ะ
ฝันว่าได้เป็นน้ำนี่เป็นหนึ่งเดะ
อืม
น้ำนี่เป็นหนึ่งแล้วปู
เออ
อืมโยมนี่ผมว่าโยมจะบ่เป็นหาบ่โยมผู้ชาย
บ่ บ่ลัทธิของปู่น่ะเป็นเป็นเป็นโยมนี่คือเป็นหกเดะ
ครับ
ค่ะ
แต่แต่ว่า
สามโตวสามโตวบ่มีตัวมักบ่ปู
สามตัวบ่เอามาเรียกเอามา
อืมเอา ครับ <laughs> ปูว่าลัทธิครับฟันเห็นน้ำแต่เป็นโยมนี่เอ่อ เอาปูเอาไปเน้นในน้ำนะครับผมนี่ครับท่านผู้ชม
นอนนี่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 เน้น
ครับ อ่าเน้น
ตอนนี้ย่านมัน อันย่านมันย่านมันนั่นก็เลยสิ
สามโตใส่คางคุณเล็กกันเลยปัว
ก็เลยให้ นี่ละตัวนี้ละเพิ่มจักตัวเลย
อืมเจ็ดโตพี่ปู
อืม
เออ
สามโตเลยปู
สามตัวสิให้สิให้ตัวนี้สิสิประทามันมีโศกมีลาบดิ
แมนปู
ละ
ครับ
ที่เราจะฟัง รถอันมันเลขรถแกศพโยมแม่มาไหม
ครับ
ค่ะ
โยมแม่สหรัฐไหม
ค่ะ
อืม
นั่นแหละที่ไหนธาตุเพิ่น
อื
ค่ะ
ม
แกมาเขาเจ้าก็มาเผาเลยดิ
เอา
อืม
ถ้า
บ่สวดบ่ปู
สวดดูตัวแบบว่าบ่บ่ถาบ่ถาบ่ได้ไหม
บ่บ่ทางในมาปุ๊บสวด
แกมาทั้งรถละวันก็เอารถมาแล่นอ้อมเมมเลยไหม
ครับ
ก็ม่วนพามาก็มาสวด
สวดแล้ว
ก็เผาเลยไหม
เอาเลย
ก็เลยบ่ทาบ่
อืม
อืม
ทาเพิ่น
ครับ
บ่ทาเพิ่นให้โชคนะความหมาย
ครับปู
ค่ะปู่
อืม
ทะเบียนรถ ทะเบียนรถโยมแม่นั่นบ่ค่ะ
เออ
ทะเบียนรถที่แกมา
ค่ะ
เคยออกเด้
ครับผมแซงข้างๆคนก็ได้ปัว
อืม
ตัวนี้ให้พิจารณาหน่อยเนาะ
ครับ
นี่เลขทะเบียนรถเพิ่น
อืม
อืม
อันนอกก็
ตัวนี้
ก็ให้เอาให้ให้ไม่ออกไปแยกเอารถไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
นี่ล่ะ
เอาปากกาแดงเน้นให้ในปูตัวสามตัวเนี่ย หรือจะปูหรือปูจะตัดสองตัวให้นํ
ว่าตัดมันก็สิมีแต่ซ้ำนี่ซั่นตัวมันก็
ครับ
ก็มีแต่มันตัดก็มีเก้าเกตเกตห้า
อืม
เก้าห้าตัวเนาะ
เก้าหาแค่นั้น
คันเลขเขาเจะบ่กันเนาะสมมุติเนาะ
ให้เป็น ครับ
ค่ะ
กันได้ปูชุดเนี่ย
ค่ะปู่
อืม
อืม
เอาให้
เน้นเอาปากกาเน้นให้ในปูสีแดงสามตัว ครับผม
ตัวมักก็เลขนี่ละมักตัวเก่านี่ละเออนี่เนี่ยมันแต่ฝันเห็นจานอีมันเคยออกแล้วนี่เกตสองนี่
ตัวเก่า ครับอืม
พระสององค์เนาะเคยยงเพิ่นมาเล่นน้ำนี่ล่ะ
ค่ะปู่
วันนี้ก็สิบหกนี่ก็ฝันเห็นน้ำก็เลยว่า มันจะเป็นหกเป็นหนึ่งบ่หรอกว่า มันสิเก้าเก้าหนึ่งเราเก้าหนึ่งมันก็จะเป็นหนึ่งหกคือเก้าตัวหกหนึ่งตัวเนาะ
อืม ครับ
เก้าเก้ามันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
ครับ อืม
เอานี่ละให้จังซ้ำนี่ละไม่ไม่ออกพิจารณาหน้าเบิ่ง
เอา ครับ เอาท่าน
อัน
ค่ะ
ผู้ชม
นี้เลขมันแกลงศพเพิ่นเด้อนี่เขียนไว้เลขก็เลขแก้ศพเพิ่นมา
อ่า เลขรถขนศพ
อืม
เราเลขรถใส่
เลขกันใส่ศพ
ใส่ศพคนมาเลขทะเบียนรถนะครับเนาะ
ตายมา ทะเบียนรถเพิ่นอืม
เก้าเจ็ดห้าท่านผู้ชมนี่ครับสามตัวนี่ผู้ว่าตัดเอาเด้อครับผม
ค่ะ
อืม
เก้าเจ็ด
ตัดเอาเด้อไม่เอาเด้อ
เจ็ดห้าเก้าห้าตัดเอาเด้อปูว่าเพื่อได้โชคน้ำเพิ่นเป็นรถที่เพิ่น
เนี่ย
อ่าใส่อ่าขนโลงศพมา
เออตะกี้
นะปูเนาะ
ตัวงวดหนึ่งเคยออกตรงๆเลยเดะ
ครับปู
เก้าเก้าเจ็ดห้าเลยเดะ
เก้าเจ็ดห้า
ค่ะ
เออออกตรงๆเลยเดะ
ครับ แต่ว่าตัวปูเน้นปูยังเน้นเจ็ดสองที่เรา
เน้นเจ็ดสองคือเก่า
เน้นเจ็ดสองครับแต่ว่ามีเพิ่มมาหนึ่งหกอีกคู่หนึ่งอันนี้เป็นชุดที่ปูให้ตั้งแต่ตองงวดเด้อพี่น้องเด้องวดวันที่สองที่ปูให้ตั้งแต่ตองงวดปูให้มาเจ็ดสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่ครับโค้งสุดท้ายปูมีเพิ่ม ฝันเห็นเกี่ยวกับน้ำแล้วก็ฝันเกี่ยวกับโยม
เออก็ เออฝันเกี่ยวก็จังว่าไปเห็นไปเห็นฝันเห็นน้ำเห็นในนี่ล่ะ
ครับ อืมแต่ว่าเก้าเจ็ดหานี่งามปู
งามอยู่ตัวนี้ตามันสิซื้อได้บ่
ครับผมนะครับเนาะตัดเอาได้อท่านผู้ชมครับปูว่าเพื่อได้โชคนะครับเนาะเป็นรถเพิ่นอ่า
รถเพิ่นล่ะรถรถเจ้าของเพิ่นเองเลยล่ะ
รถเจ้าของเพิ่นเองที่เพิ่นขนส่งมา
อืมเออที่เพิ่นเพิ่นเพิ่นตายแล้ว
อืม
อ่ารถเพิ่นเอง
รถคันเพิ่นซื้อมาให้ขี่ตะกี้แม่แม่หมูคันรถสี่ประตูคันนั้นแหม
อืม
โอ้ค่ะ
ครับ
อันนั้นล่ะคันนั้นล่ะ
อืม
ค่ะ
ล่ะรถคันนี้ล่ะ
เอาท่านผู้ชม
ทะเบียนมัน
ทะเบียนเก้าเจ็ดห้าเนาะค่ะ
นะครับเนาะ ครับแต่ว่าปูวากันเน้นเจ็ดสองคือเก่าแหละครับผมไอ้เจ็ดสองไอ้ที่ปูเห็นตรงวดที่ปูฝันเห็นไอ้อันนี้ก็ปู
ฝันว่าได้ไปอุ้มเด็กน้อยนั่นล่ะ
เอออุ้มเด็กหน่อยครับท่านผู้ชมกับเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งนี่ไอ้ได้กับปู
ก็ศูนย์เก้าหนึ่งนี่ก็ฝันว่าได้นี่ล่ะฝันว่าได้ไปไปทำไดก็เสียงได้เลขตัวนี้แล้วมารู้มันก็มาฝันว่าได้ไปฆ่าตะไก่นะได้ไปฆ่าต้มไก่ต้มหยังกันอือ
อ่า อ๋อครับผมต้มไก่ได้ต้มไก่ครับผม
ค่ะ
ไก่มันก็
อ่าไก่มันก็
ตายแล้วมันก็สิเป็นศูนย์ตัวเนาะไก่ก็เป็นเก้าเนาะ
ศูนย์อ่าเอา ท่านผู้ชมนี่นะครับ ปูเพิ่มให้หนึ่งหก
ในเรื่องหกตัวเดียวว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันว่าถ้ามันหมุนหัวลง
ครับอืมนะครับปู
มันก็บ่แน่นอนของบ่มีหักเนาะ
ค่ะ
ปูเพิ่มให้สามตัวอีกนะพี่น้องเด้อ
ว่าสิบ่มีโชคแต่ว่าแต่ว่าปู่ว่ามันสิบ่มีผู้ใดมาเลยนี่เลยมันจะมาเอาโชคอีหลี
<laughs> กับอ่า
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม
ถ้าก็ว่าก็เลยมื้อเช้านี่ก็ก็เลยฟ้าวมาแล้วว่าสิมาใส่ประตูนั่นล่ะนั่น
ครับ
ทุบสองมื้อแล้ว
อืม
เขาเจ้าสิมาใส่ประตูม้วนให้แม่นเด้
เขามารอบหนึงนะท่านผู้ชมครับบอเห็นปูรถปูอยูเลยว่าปูไปอยูปูไปธุระครับออกไปครับ ถือว่ายังโชคดีครับ เห็นรถปูสวนเขามาพอดี
โชคดีตัวจะบ่แม่นสิโชคมานำบ่มันจะได้เข้ามาอีก
แมนเนี่ยปูครับจะได้โชคมาอีกเลยปูเนี่ยนะครับผม
เอาเสียงเบิ่งละ
เนาะปู
ถ้าได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานถ้าได้
ครับ อืม
ซื้อปลาทู
อ่า
ค่ะ ปู
อาได้เฮ็ดบุญน้ำปู
เออ
อาได้ซอยทำบุญเฮ็ดประ
บ่บ่เฮ็ดนำปู่ก็เฮ็ดนำผู้อื่นก็ได้คือเก่าหั้นล่ะเฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะ
อ่า ครับ สร้างประตู ครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอนี้พี่น้อง
ค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะแนวทางของปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะงวดวันที่ 2 พฤษภาคม พศ 2566เนาะค่ะ ปูเน้นให้แล้วเนาะค่ะโค้งสุดท้ายปูเน้นให้72เนาะค่ะ72 90 91 16เนาะค่ะ ปูเน้นให้ที่ 72เนาะค่ะ เป็นชุดบนล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็975เนาะค่ะ975นี่เป็นรถขนโลงศพเนาะค่ะ ที่มาเผาอยู่นี่เนาะค่ะปู
เออแม่นๆ
ค่ะ ที่มาเผาอยู่นี่
เลขรถโยมแม่นั่นล่ะโยมแม่เราตาย
เพิ่นว่า ถ้ามีแบบนี้ย่ำใดจะมักออกสามตัวเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ
มันถ้าเพิ่นให้โชค
สำหรับคลิปค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะคะแม่หมูกับฝากไปมีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ